วิธีส่งคำสั่งซื้อขายแบบต่อคิวเดิมทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องไปส่งคำสั่งใหม่เพื่อไปต่อคิวใหม่กับ ฟินันเซียฮีโร่ ทำยังไง โดยปกติเวลาเราส่งคำสั่งซื้อขายในแอป ฟินันเซียฮีโร่ เนี่ยเราก็จะไปที่เมนู Buy Sell แล้วก็ใส่จำนวนหุ้นตามด้วยราคาที่เราต้องการถูกต้องไหมคะ จากนั้นก็กด Submit มันก็จะขึ้นออเดอร์มาให้เราแบบนี้ และถ้าภายในวันคำสั่งของเราอ่ะมันไม่ match ทั้งหมด มันก็จะถูกยกเลิกไป แล้วพรุ่งนี้เราก็จะต้องมาส่งคำสั่งใหม่อีกครั้งใช่ไหม แล้วมันก็จะต้องไปต่อคิว แต่ถ้าวันนี้เราใช้แอป ฟินันเซียฮีโร่ ในการส่งคำสั่งซื้อขาย ด้วยการส่งคำสั่งแค่ครั้งเดียว แต่สามารถต่อคิวเดิมได้ในทุกๆวัน จนกว่าออเดอร์ของเราจะ match ทั้งหมด หรือจนกว่าเราจะยกเลิกออเดอร์ สมมุติว่าวันนี้เราส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นไปจำนวน 10,000 หุ้น และมัน match ไปแค่ 2,000 หุ้น จำนวนหุ้นที่เหลือในวันถัดไปอ่ะเขาก็จะส่งคำสั่งซ้ำให้ในคิวเดิม แล้วก็ราคาที่เราตั้งไว้ จนกว่าจะ match ทั้งหมด หรือจนกว่าเราจะยกเลิกทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เข้าไปที่เมนู buy sell ปกติได้เลย จากนั้นให้ทุกคนสังเกตมุมด้านขวาตรงนี้มันจะมี condition นะคะ ให้เราจิ้มเข้าไป และจิ้มไปที่คำว่า day อันนี้จะเป็นเงื่อนไขนะคะสำหรับการส่งคำสั่งซื้อขายจนกว่าจะ match ในคิวเดิม หรือจนกว่าเราจะยกเลิก ให้เราจิ้มไปที่ GTC นะ ก็กดตรงนี้นะคะ done ได้เลย จะบอกว่าเงื่อนไขนี้เป็นทางตลาดหลักทรัพย์ที่กำหนดขึ้นมา เราสามารถส่งคำสั่งซื้อขายผ่านแอป ฟินันเซียฮีโร่ แบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน ไปจองคิวเดิมๆได้ในทุกๆวัน จนกว่าออเดอร์ของเราจะ match ทั้งหมด ด้วยเงื่อนไข GTC แต่ถ้าเราจะกำหนดเวลานะคะ สามารถกำหนดเวลาได้ไม่เกิน 30 วัน ก็คือเราสามารถใช้ condition เงื่อนไข GTD ได้เลยเนี่ย กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กำหนดวันเวลาที่เราต้องการ done นะคะ เนี่ยเราก็ใส่จำนวนหุ้นที่เราต้องการ100 หุ้น ราคา 148 บาทนะคะ เป็นหุ้นเดลต้า นี่เสร็จแล้วเราก็กด submit เนี่ยมันจะขึ้นมาเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะคะ อันนี้ GTD กำหนดวันนะ แต่ถ้าเราจะใช้เป็น GTC แบบจนกว่าออเดอร์จะ match เราก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเป็น GTC done เรียบร้อย แค่นี้เองทุกคนง่ายมากเนี่ยเงื่อนไขก็จะโชว์ตรงนี้แหละ GTC ใครที่แบบว่าส่งคำสั่งซื้อขายไว้ในแต่ละวันอะแล้วออเดอร์ของเรามันไม่ match ทั้งหมด มันก็จะถูกยกเลิกไปถูกปะแล้วเราก็จะไปตั้งออเดอร์ส่งคำสั่งซื้อขายใหม่ แต่ถ้าเราใช้ condition นี้ฟังก์ชันนี้เราก็จะสามารถปล่อยให้ระบบทำงานได้เลยนะคะ จนกว่ามันจะ match ทั้งหมดหรือเราจะยกเลิกออเดอร์ ฟังก์ชันนี้ใช้ฟรีนะทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่เปิดพอร์ตหุ้นฟินันเซียเนี่ย สามารถเปิดพอร์ตหุ้นฟินันเซียกับดวงได้เลยนะ เดี๋ยวดวงแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะ ตรงคำอธิบาย แล้วก็เดี๋ยวไปแปะไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้ด้วย ใครที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตหุ้นเนี่ยสามารถเปิดออนไลน์ได้เลยทุกคน อายุ 20 ปีขึ้นไปก็เปิดพอร์ตได้แล้วนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากรู้ฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวดวงจะไปหาข้อมูลมาทำคลิปให้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย